สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ หลก หลก หลกมาได้แล้วพี่น้องเนาะ นี่ <laughs> อีหยังล่ะ หัวคิงไค ตะไคร้นะพี่น้อง ตะไคร้นะ เฮาหลกมาจั่งซี้ ต้องมีสูตรยาดีสิแก้อีหยังมื้อนี้นะครับ ง่ายๆ นะครับ สมุนไพรบ้านเฮานะครับ นี่เฮามาล้างให้น้ำให้สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ล้างก่อน การล้างให้ดีก็เอาจั่งซี้แหละพี่น้อง เอาแปรงมาขัดๆ ไอ้พวกเศษดำๆ มันออกเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะ เฮาก็สิเอาทุกส่วนของต้นตะไคร้นี่นะครับ แล้วก็ม้วนๆ ม้วนเลย ม้วน เคยเฮ็ดกันอยู่แล้วแหละ พี่น้องอะ เคยใส่ต้มไก่ต้มปลาอยู่นั่นนะ <laughs> เอาตะไคร้ประมาณ 1 กำมือ ถ้าสิให้ดีก็เอาฮากหญ้าคามานำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่มี แต่ว่าบอกพี่น้องไว้แล้ว <laughs> นิ่วครับ นิ่วในท่อปัสสาวะ ในไต ในถุงน้ำดี จัดการด้วยตัวนี้นะครับ บ่แม่นแต่เฉพาะโรคนิ่วเด้อพี่น้อง พวกที่เป็นเยี่ยวขัด เยี่ยวแบบออกยาก ออกเยี่ยวบ่สุด เยี่ยวขัดแบบขับปัสสาวะ ท่อปัสสาวะอักเสบจั่งซี้ จบในตะไคร้นี่นะ เดี๋ยวทุกขั้นตอนเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิชี้แจงแถลงไข <laughs> โยนป๊อบ ฮะ นะ เห็นปะ คลุก แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำประมาณ 2 ลิตรนะพี่น้องนะ ประมาณ 2 ลิตรนะครับ อันนี้ทำเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็สิได้จั่งซี้เลย ทีนี้เฮาก็สิไปต้ม นี่เฮาต้มน้ำเดือดอยู่จั่งซี้พี่น้อง ประมาณ 10 นาทีนะครับ ต้มน้ำเดือดนะครับ โอ้ หอม หอมอีหลีเด้เนี่ยพี่น้อง หอมหอม <laughs> เป็นตาแซ่บว่ะ โอ้ ฮ้อนฮ้อน <laughs> นี่ ออกเขียว ออกเหลืองนิดๆ เขียวน้อยๆ นี่แหละครับ สมุนไพรแก้นิ่วในถุงน้ำดี ในไต ในท่อปัสสาวะ แบบสมุนไพรพื้นบ้านเฮาเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนอนามัยจัด <laughs> บ่กล้ากินเหล้าจั่งซั้น <laughs> ย้านนั่นย้านนี่ ก็เอาสมุนไพรนี่แหละล้วนๆ เลยนะ <laughs> วิธีการกินสมุนไพรนะพี่น้อง กินยามใดก็ได้ เพราะว่ากินแทนน้ำ <laughs> กินแทนน้ำไปเลย บ่เกี่ยวกับก่อนหรือหลังอาหารนะ ให้กินแทนน้ำได้ตลอด กินประมาณ 7 ถึง 10 มื้อ มันก็สิค่อยขับพวกนิ่ว พวก บ่ว่าสินิ่วในไต นิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในท่อปัสสาวะจั่งซี้ มันก็สิค่อยขับออกมานะพี่น้องนะ ต้อง 7 ถึง 10 มื้อนะ ความจริงมันมีหลายสูตรหลายวิธีนะพี่น้องที่สิขับนิ่วออกมา บ่ว่าสิสารส้มกับบักขามเปียก หรือว่าไอ้สมุนไพรตัวใดต่างๆ มันมีนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าเอาสูตรง่ายๆ มาเพื่อพี่น้องนะครับ ง่ายอีหลีสูตรนี้หาง่ายพร้อม <laughs> บ้านเจ้าก็มีไป <laughs> นี่ก็เป็นสูตรสมุนไพรง่ายๆ แบบเฮาบ่ต้องไปหาหมอ บ่ต้องไปผ่าตัดนะ บ่ต้องไปเสียตังค์ <laughs> นี่ อยากให้ซิมให้เบิ่งว่าติ <laughs> ซิมก็ได้ บ่เป็นหยัง <laughs> น้ำตะไคร้ซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันสิออกหอม ออกแซ่บ <laughs> แซ่บ แซ่บ อันนี้แซ่บ อันนี้เฮาต้มไว้หลาย แช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับ นะ แช่ไว้ได้จนหมด จนเบิดพุ้นแหละนะ แช่ไว้ได้ <laughs> ครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกที่ระดับชาวบ้านเฮาธรรมดาเนาะ ที่สิเลือกใช้ได้นะครับ การเป็นกำลังใจที่ดีคือกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง <laughs> สวัสดีครับ